ดีดีดีอันนั้นเดี๋ยวออกไปหาสาวกันนะเฮ้ ไปออกไปข้างนอก เดินทาง ไปคนเดียว เดี๋ยวพี่มานะน้องๆ พี่แม่งไปอีกแล้วโธ่พี่ไม่มีใครจะอยู่กับน้องกันนุ่งนะว่ะ เอานะ พี่ไปหาเพื่อนนิดหน่อยอาโธ่ โอเคบอกลาบอกลาบอกลา กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ The Sims 4 อีกแล้วนะผม M Daniel เฉลียว โอ้โห ถ้าวันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันเกิดของริวนะครับ ซึ่งอย่าเพิ่งนอน ไปหาไทม์ก่อน เดินทางเดินทางเบลล่าโซ อุ้ย ริเบตี้ไปบ้านกัน ชื่อบ้านว่า Welcome นะครับผม โอ้โห ชื่อบ้านเป็นสิริมงคลมาก โอเค ไม่มีใครมาต้อนรับเลย ไม่เป็นไรเคาะประตูก่อน สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านไหมเฮ้ย อยู่ข้างหลัง เฮ้ย ริเบตี้โทรเข้ามา อะไรอ่ะ เฮ้เอ็ม ฉันคิดว่าจอห์นนี่เชสค่อนข้างน่ารัก ฉันควรถามเขาไหม ฉันคิดว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่มีใครจะน่ารักไปมากกว่าฉันอีกต่อไปแล้วนะ เข้าใจไหมริเบตี้ แนะนำตัวอย่างร่าเริงก่อน ว่าไงทามสวัสดีนะทามเป็นไงบ้างอะว่าไงครับพี่เอ็ม ก็ช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะก็กินอะไรพวกนี้ไก่กันไปนั่นน่ะไม่กินเยอะผมเลยต้องทำมาเยอะ นี่ ขอกินอันนึงนะ อะไรพี่อะไร ก็อร่อยดีอะนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่ ผมได้ยินว่าอยู่กับริวแล้วก็แดเนียลใช่ไหม มันก็ใช่แหละนะ แต่ว่างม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  รู้ไหมว่าวันนี้วันเกิดริวอ่ะงมงมใช่เหรอพี่ แล้วทำไงอะจัดงานเลี้ยงไหมอะงอมงมก็เรื่องนั้นแหละ ก็จะมาชวนทามกับกันเนี่ยแหละงอมงมได้เลยพี่เดี๋ยวผมตามไปนะ ได้ได้พี่ขอเช็คก่อนโอเค เราทำความรู้จักทามไปนิดนึงนะฮะ ต่อไปก็ไอ้กันเลิกว่ายน้ำก่อน ชุดอะไรของมึงวะ ไม่มีชุดอื่นแล้วไง เอ้า ไม่ เดี๋ยว <laughs> กูให้มึงไปแนะนำกันไม่ใช่แบบลงไปว่ายน้ำด้วยเป็นไงพี่เอ็มพี่เอ้ยไปงานวันเกิดริวเปล่าใช่เหรอพี่ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวก่อนไปพี่ขอแบ่งกล้ามโชว์ก่อนไอ้น้องพูดมากนะพี่เองมัวแต่กินเหล้าเอ้ยกินข้าวไม่ยอมออกกำลังกายดู
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้
พี่นี่ออกกำลังกายกล้ามใหญ่กล้ามโตเห็นไหมโอ้ยพี่เจ๋งดีเจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่ว่าผมกินเยอะๆเนี่ยดีนะมันอร่อยดีไหมเออตอนนี้เรารู้จักสองคนนี้ไปยังไทม์กับอันนี้โอเคเรารู้จักกันไปแล้วเอ้ยกันขึ้นมากินเหรอได้ได้ได้ขึ้นไปคุยกับน้องหน่อยเร็ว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 เดี๋ยวขอจัดรวบริวกับแดเนียลเป็นวันเดียวกันเป็นนึงนะมิตรภาพคบคันเรื่องตลกเรื่องตลกแฟชั่นทุกโต๊ะไปคุยกันหน่อยเออให้มันตีสนิทให้มันมากกว่านี้หน่อยไอ้นี่ก็เอาแต่กินเว้ยเล่ามุกตลกไปไปไปโอเคไทม์คุยกันผมไม่ชอบวันที่มันฝนตกนะจริงพี่ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันว่าแต่ทำไมพี่ยืนตรงนั้นพี่ไม่มานั่งกินกับพวกผมเหรอใช่พี่ไม่มากินเหรอพี่เพิ่งกินไปเมื่อกี้นะแต่รู้สึกว่าวันนี้ งานวันเกิดริวน่าจะล่มว่ะนะงั้นไปจัดวันพรุ่งนี้แทนเป็นวันเกิดแดเนียลจะว่าไปนะเรื่องมรดกของคุณปู่นี่เรื่องจริงเหรอวันก่อนมีเพิ่งไปคุยกับคุณเบลมาเขาบอกว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเขาบอกมีบ้านหลังใหญ่หลังโตจริงเหรอพี่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอแต่ผมว่ามันก็ใช่นะมีความเป็นไปได้จริงด้วยอ่ะคุณปู่เรารวยอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคุณเฉลียวอ่ะ เราทามไปไหนอะเอ้าทามไปไหนอะอ๋ออยู่นี่นี่ใครที่สงสัยนะครับว่าไทม์กับกันคือใครไทม์กับกันนี่เป็นพี่น้องกันนะผมอยู่ในบ้านของเฉลียวนี่แหละแต่ว่าออกมาอยู่กัน2คนนะครับผม2พี่น้องช่วยกันหารค่าเช่าบ้านนะผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า2คนนี้เขาทำงานอะไรยังไงนะขอถามหน่อยละกันมิตรภาพเรื่องอาชีพเรื่องอาชีพ กันโอ้โหชุดนอนมึงเป็นดาร์คเวเดอร์เหรอฮัลโหลส่วนในการค่อยไปถามมาที่งานก็ได้เดี๋ยวถามเสร็จก็กลับเลยแล้วกันพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จัดงานวันเกิดให้ทั้งสองคนพรุ่งนี้เราหยุดอยู่แล้วนี่เฮ้ยไทม์ได้เป็นอันนี้เหรอเป็นศิลปินปลายแถวหมายความว่าไงวะเฮียน้องเดี๋ยว <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ตอนนอนเนี่ยไอ้กันและชื่อกันซ่าสุด <laughs> กันซ่า44 What the fuck เปิดแผงซิมก่อนโอ้นักบันเทิงโอ้ได้เป็นแบบศิลปินหมายถึงไม่ใช่ศิลปินนักวาดรูปแต่เป็นศิลปินแบบว่านักแสดงนี่หรอโอ้ ได้แล้วกันนะโอ้ยังไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออีกสักนิดนึงให้ความสัมพันธ์มันเด้งขึ้นมาหน่อย
A few moments later.
โอเคทามน่าจะไปนอนแล้วนอนด้วยกันเหรอโอ้ยกันมันที่นอนพี่เองนอนผิดห้องอีกแล้วเหรอนอนที่นี่ก็ได้วะฝึบ นี่ชุดนอนทนธรรมดาแล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมึงจะเดินไปไหนมึงไม่ต้องลอยแล้วมึงกลับบ้านน้องชายง่วงจะตายห่าอยู่แล้วไปโอเคทุกคนก็ได้รู้จักไทม์กับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนอนพักให้เต็มที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จัดงานเลี้ยงกันนะครับ ไปนอนไปนอน
A few moments later.
กินอาหารที่เหลือนะเราอ่ะจากนั้นก็โทรไปจัดงานเดี๋ยวโทรเลยดีกว่า ก็มีเว้นนี่ก็มีเว้น งานเลี้ยงวันเกิด เอาเป็นแดเนียลแล้วกันคลิกแขกที่เรียกจะชวนโอ้โหเชี่ย ทุกคนต้องมาไปการบริการเหรอโอเคเราจ้างคนมาดีกว่าเนาะริวเนาะเราเครื่องดื่มเหรอนี่ใครอะใครวะไม่รู้อะช่วยกูหน่อยแล้วกันแสดงความบันเทิงเหรอมาจัดเต็มจัดเต็มครับจัดเต็มไปแขก15คนงานวันเกิดแดเนียลมันต้องยิ่งใหญ่อยู่แล้วเลือกอีเวนต์เหรอตอนเท่าไหร่ดีทุ่มหนึ่งแล้วกันทุ่มหนึ่งไปเลย600 บาทชิวๆแดเนียล ดีดีดีอันนั้นเดี๋ยวออกไปหาสาวกันนะเฮ้ ไปออกไปข้างนอก เดินทาง ไปคนเดียว เดี๋ยวพี่มานะน้องๆพี่แม่งไปอีกแล้วโธ่พี่ไม่เคยจะอยู่กับน้องกันนุ่งนะว่ะ เอานะ พี่ไปหาเพื่อนนิดหน่อยอะโธ่ โอเคบอกลาบอกลาบอกลา เกิดเรื่องวันเกิดโอเคโอเคโอเคจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะงานวันเกิดเราจะเริ่มแล้วนะไปขี้แล้วใช่เดี๋ยวข้าวอย่าเพิ่งกินข้าวไปกินในงานเรานอนเก็บพลังงานเท่าที่เป็นไปได้ฮะ5 นาที10 นาทีก็คือพลังงานป่าวะงานวันเกิดเกี่ยวกับการเริ่มต้นคุณพร้อมจะเริ่มแล้วนะเริ่มกันเลยโอเคตื่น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 คนนี้ใครอ่ะคนที่จะมาทำแบบเป็นบาร์เทนเดอร์อะไรอย่างงี้วะเครื่องดื่มโอเคแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์แล้วก็แนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์คือทำอาหารเนาะคือเป็นพ่อครัวไม่ใช่เหรอนักจัดงานเลี้ยงโอเคเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวแดเนียลงานสังสรรค์แต่งชุดอะไรเองว่าอะไรนักบริการความบันเทิงโอ้โหเด็กเอ็น เด็กเอ็นแดเนียลไปแดเนียลเป็นเด็กเอ็นนะแดเนียลเป็นเด็กเอ็นแดเนียลแบบจ้องเด็กเอ็นเลยริ้วงานเลี้ยงแต่งตัวงี้หรอไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นนี่เราจ้างเด็กเอ็นมาแล้วแนะนำตัวสุภาพไปน้องได้พี่ขอร่วมวงสนทนาด้วยแนะนำตัวมีเสน่ห์ไปโอเคจริงๆอยากเชิญทุกคนนะเฮ้ยรีบิตี้มาแล้วว่าไงครับรีบิตี้ เข้ามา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 มีใครมาบ้างเนี่ยทามมาแล้วโอเคทามเอาทามเล็กกันนะเดี๋ยวมึงไปเพ้ออะไรในห้องน้ำไว้ทามโอเคคนเยอะประมาณเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไมกันไม่มากูเรียกกันด้วยโอเคกันซ่ากำลังมานะครับผมไปไปไปงานจะเริ่มแล้วเฮ้ยเค้กวันเกิดมาเค้กวันเกิดมาว้าวเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนเจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิดเฮ้ย ว้าว โอ้โหน้อง โอ้โห บ้าน เป่าเป่าเป่า โอ้โหไม่ใช่เด็กเอ็นมึงเอาด้วยเหรอ เฮ้ย ลูชลี่ถึงเวลาที่จะเติบโตแล้วโอ้โห ความฝันเหรอความฝันของริวเหรอเชี่ยน้องมาทางสายอาหารแล้วพี่ขอให้น้องไปทางสายอาหารแล้วกันเนาะเป็นพ่อครัวแล้วกันเป็นหัวหน้าพ่อครัวโอเคส่วนอันนี้เหรอสร้างสรรค์เหรอนี่มันต้องมีความคิดสร้างสรรค์น้องพี่เชื่ออย่างนั้นว้าวริวโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแก่กล้าอาวุโสแดเนียล it's your turn บอกเทียมันเกิดฉลองกันฉลอง ปุ๊บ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 โอเคอธิษฐานอธิษฐาน โอ้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาร่างกายแข็งแรง ฟู สุดยอดครับน้อง เยี่ยมครับผมเยี่ยมไอ้กันไอ้ทามไปไหนวะน้องโตแล้วเย้ ความฝันของน้องก็ต้องเป็นสุดยอดซิมจิตรกรทุกสิ่งเป็นศิลปะนี่แหละแล้วได้มาพูดกับอะไรเนี่ยนักสร้างอะไร นักรับแรงบันดาลใจน้องเป็นคนยังไงเหรอทะเยอทะยานแล้วกันนะน้องเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากนะครับผม ไปวู้ฮู้แดเนียลโตแล้วความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่มันก็อย่างนี้เหรอเนี่ยวันเกิดของน้องชายวันเกิดของน้องชายวันเกิดกูอาทิตย์หน้าโอ้ไอ้กันไปไหนไอ้ไทม์ด้วยเดี๋ยวไอ้ไทม์ตลกแล้วไอ้สัตว์ว่าแล้วไอ้สัตว์พวกมึงหายไปไหนกันโอ้โหกูเผลอไม่ได้ไอ้เหี้ยมาทำอะไรกันในนี้สองคนพวกนายอ่ะฮะคุยกันเลยคุยกันเลยเดี๋ยวพี่คุยกับกันเองแต่จริงๆคือแอบฟังอยู่ไอ้เหี้ยสนทนาเรื่องวันครบรอบอะไรสักอย่างโอเคแล้วริวอ่ะโอเค ริวอึดอัดริวหิวด้วยขอโทษริวขอโทษหยิบมากินไปริวหิวก็กินหิวหยิบมากินเรียกมาทานอาหารเลยทุกคนมาเรียกทุกคนมากินเลยทุกคนมากินเค้กวันเกิดแล้วครับลงมากันให้หมดโอ้โหทานนี่มันร้ายจริงๆเลยนะเนี่ยนี่ไม่มีไฟเหรอเวลากินมันมืดไปนะแดเนียลเป็นไรริวเป็นไรวิตกทำไมเนี่ยคือคนเยอะแล้ววิตกโอเคไม่เป็นไรนะน้องนี่วันเกิดแล้วมีความสุขเอาไว้นะโอเคชื่อว่าคนเวลาไปแล้วล่ะโอเคโชคดีนะทามชื่อว่าฉันต้องไปแล้วล่ะโอเคเจอกันนะลิเบอร์ตี้คนกลับไปแล้วครับคนกลับแล้วมันดึกแล้วนะจีบเด็กเอ็นนี่จีบเด็กเอ็น เห็นแล้ว พี่เขาเล่นด้วย สวยเลย โอเคกันเจอกันน้อง การบอกจะกลับแล้วนะฮะส่วนพวกเราสองคนเหรอคือไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้โรงเรียนโอเค จึงฉันรูปร่างหน้าตาโรแมนติกหย่อนมุกตาสะดือ จูบแรก โอเคผมปิดคลิปนี้เราจะปิดสวยๆหรือเปล่าเอ็มให้กำเนิดเด็กเบลล่าให้กำเนิดเด็กแล้วนะผมวันนี้เราจะบอกว่าจะเพิ่งมี ทามาระเหรอทารกน้อยคนรักผู้หญิงโอ้โหเบลล่าให้กำเนิดผู้หญิงให้เราอีกแล้วนะครับผมโอ้โสดหรือเปล่าถามก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูลูกนะโอ้ยโสด ขอเคลียร์ไปค้างคืนได้ไหมครับวันนี้ค้างคืนเหรอน่าสนใจนะโอเค เดี๋ยวว่าโอ้โหบ้านกูมีแต่น้ำรั่วเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคเด็กเอ็นก็ไม่เสร็จก็ไม่รอดเรานะครับผมพูดหวานๆครับพูดหวานๆหลังจากนั้นก็อู้ฮู้เฮ้ยไม่เอาอู้ฮู้มันเด็กๆเขาทำกันฮะขอโทษนะพยายามให้ลูก ไปแล้ว เอ้ายังไม่เห็นชุดนอนอันนี้เลยอะ โรดี้เหรอชื่ออะไรวะไม่ยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่เฮ้ย part หน้าแล้วก่อนไปเราขอดูเบอร์นาร์ดว้าวเบอร์นาร์ดกูดวินโตมาโคตรหล่ออ่ะเฮียดูคนอื่นก่อนไปผมขอดูคนอื่นก่อนนะมีใครอีกไหมที่โตคาเมโลก็โตแล้วโอ้โห คิดก็เริ่มโตแล้วนะฮะว้าวแอชลีย์นี่เท่าเดิมลิแซนด้าถึงไม่ใช่ลูกเราก็เหอะแต่ก็รักๆเหมือนลูกนี่ครับคนผู้หญิงคนใหม่ของเรามาแล้ว <coughs> ชื่อทามาระนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผมบ๊ายบาย